เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านของที่ดินท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ขนาดกำลังพอเหมาะเลยไม่เล็กไม่ใหญ่เป็นบ้านเดี่ยวครับมีพื้นที่เหลือรอบบ้าน พื้นที่ หกสิบสี่ ตารางวานะครับ มีที่ไปปลูกต้นไม้พืชผักปลูกผลไม้ได้ ถนนคอนกรีตด้านหน้าครับในหมู่บ้านมีไฟส่องสว่างนะครับไม่มืดไม่เปลี่ยว กับราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง แปลงนี้อยู่จังหวัดนครราชสีมาครับท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ภายในมี สาม ห้องนอนครับ หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้ สาม คันเลย มีแอร์ให้อีก สอง เครื่องนะครับ แถมแอร์สองเครื่อง บ้านเดี่ยววรการสี่นะครับ แปลงนี้ ใกล้เซเว่น ใกล้วิสโก้ ใกล้อเมซอน ใกล้ตลาด โอเอ็ม สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ นัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ